อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ เรื่อง born haber cycle นะที่เราเคยบอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วว่าถ้าเราอยากได้โลหะที่มีห้อย2เนี่ยนะ เราจะคิดยังไงถูกไหมอ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราอยากได้ Na2O ซึ่งเราเริ่มต้นด้วย Na ที่เป็นโลหะนะ โลหะอยู่ในสถานะของแข็งนะ เราจะเอาอิเล็กตรอนออกนะ เอาไม่ได้ต้องทำให้เป็นแก๊สก่อนนะคะ นะเมื่ออันนี้ก็คือทำของแข็งให้เป็นแก๊ส อันนี้คือระเหิดถูกไหม แต่ว่าเราอยากจะใช้ Na เนี่ย2ตัว เราต้องใส่2เข้าไปเพื่อให้ได้ Na ในสถานะแก๊ส2ตัว เมื่อได้2ตัวที่เราอยากได้แล้ว เราก็เอาไอ้แก๊สตัวเนี้ยนะ มาทำปฏิกิริยาต่อใช่ไหม ก็คือจะดึงอิเล็กตรอนออก ก็จะได้ Na บวกบวกกับอิเล็กตรอนถูกไหม ซึ่งเรามีอยู่2ถูกไหม เราก็จะได้ประจุออกมา2ตัว แล้วก็อิเล็กตรอนออกมา2ตัวด้วย อันนี้ก็เป็นพลังงาน ionization ลำดับที่1 ซึ่ง Na ของเราเนี่ยอยู่หมู่1ถูกไหม ฉะนั้นเขาก็จะได้ประจุ Na บวก1เท่านั้นนะคะ ไม่ต้องมี IE 2อะไรไม่ต้องนะ ทีนี้ฝั่งโลหะเราได้แล้ว เป็นไอออนบวก2ตัวที่เราอยากได้ตรงนี้ เราไปดูฝั่งอะโลหะบ้าง อะโลหะออกซิเจนก็ต้องเริ่มต้นด้วย O2 ใช่ไหม ในธรรมชาติเราออกซิเจนก็อยู่เป็นพันธะแบบนี้ ถูกไหม เรามาเอามาทำให้เป็นอะตอมก่อน แล้วก็จะได้ออกซิเจน2ตัว เอาโมเลกุลมาทำเป็นอะตอมก็คือสลายพันธะถูกปะ เราก็ใช้พลังงานเป็นพลังงานพันธะนะคะ แต่เราอยากได้กี่ตัว เราอยากได้ O แค่1ตัวเท่านั้น ตรงนี้เราได้ O 2ตัว ฉะนั้นเราก็ดุลสมการ เอาตัดทอนมันออกไปนะ อันนี้จะเหลือแค่ตัวเดียว โอเคไหม เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ดูสมการแล้วเนาะ เอาอยากได้ตัวเดียวก็คือเอามันมีตัวเดียวนั่นแหละ สถานะ เดิมเป็นแก๊ส อุ้ย สี เดิมก็เป็นแก๊สใช่ไหม ออกซิเจน เราก็ได้แก๊สนี่แหละ ไม่มีอะไรนะคะ จากนั้นก็เอาอีตัวอะตอมของ O ที่เป็นแก๊สเนี่ย มายัดอิเล็กตรอนใส่เข้าไป อิเล็กตรอนเรามีกี่ตัวเนี่ย เรามี2ตัวนะคะ ก็ใส่เข้าไปน่ะ2ตัว 2 อิเล็กตรอน เฮ้ย เขียนไม่ดีเลยนะ เบียดเบียด 2 อิเล็กตรอน เราก็จะได้เป็น O 2ลบ เพราะเราใส่ไป2อิเล็กตรอนถูกไหม ก็จะเป็นสัมภคภาพอิเล็กตรอน EA นะคะ สัมภคภาพอิเล็กตรอน แล้วเมื่อได้แล้วประจุบวกแล้วประจุลบแล้ว เราก็เอามารวมกันถูกปะ 2 Na Na บวก สถานะแก๊ส บวกกับ O 2ลบสถานะแก๊ส เราก็จะได้ Na2O ที่เป็นของแข็ง อันนี้ปฏิกิริยาอะไรนะ ประจุ บวกลบสถานะแก๊สได้ผลึกไอออนิกพลังงาน โครงร่างผลึกค่ะ <laughs> อ่ะ โครงร่างผลึก อุ้ย เขียนผิด โครงร่างผลึก จากนั้นเขียนแบบรวมได้ไหม รวมเริ่มต้นจากอันนี้ใช่ไหม กับอันนี้ใช่ไหม แล้วได้สุดท้ายเป็นอันนี้ใช่ไหม เขียนรวมก็คือ 2Na จ้า ของแข็งนะ บวกกับแก๊สออกซิเจนนะ แต่ว่าใช้แค่ตัวเดียวนะ ก็จะได้ Na2O ที่เป็นของแข็งนะ อันนี้เรียกว่าการเกิดสารประกอบ สปก.แล้วกันย่อไปเลย อ่ะ ทีนี้มาดูว่าเราจะคิดพลังงานยังไงนะ เราเริ่มกันที่ ระเหิดใช่ปะ ระเหิด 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 โอ้ย ระเหิดก็คืออันนี้ใช้ไป 100 per โมล แต่ตรงนี้เรามีกี่โมล เรามี 2 โมล ฉะนั้นเราใช้ไป เท่าไหร่จ๊ะ สีอะไรดี 100 คูณ 2 นะคะ โอเคปะ ต่อมา อันนี้ IE ionization energy ใช่ไหม 500 โอเค ใส่ไปเลย 500 ไม่ใช่ 500 50 ขอโทษ โทษ โทษ 50 นะ แต่ว่าเรามีนี้ 2 ตัวเหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องคูณ 2 ไปด้วยค่ะ โอเคไหม เนี่ย ประเด็นคือตรงนี้แหละ ถ้าสมมติว่าเราไม่ยอมเขียนสมการ เราก็จะไม่ คือรู้ บางคนก็รู้แหละเก่ง แต่ว่าบางคนหลงไง แต่ถ้าไม่เขียนบางคนก็ไม่รู้เลยนะ ถูกปะ ต่อมา พลังงานพันธะ อันนี้ mix ทุกอย่างเลยนะ พลังงานพันธะ สลายพันธะออกซิเจนเนี่ยได้ 300 แต่มันจะได้ออกซิเจน 2 ตัวใช่ไหม อันเราใช้ครึ่งหนึ่งก็เป็น 300 คูณกับ 1 ส่วน 2 ต่อมา EA มีให้ไหม ไม่มีนะ จะหานะ โอเคปะ ให้เป็น x ไม่รู้ ต่อมาโครงผลึก โครงผลึกก็คือ พันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งสองร้อยก็ 1,200 โอเคไหม แล้วก็การเกิดสารประกอบมีเท่าไหร่ 800 อ่ะ ติดลบด้วย ใส่ไว้จะได้ไม่ลืมนะคะ ลบ 800 อ่ะ ทีนี้ก็คือจะหา ตัวนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเรารวมสมการเรารวมอันนี้ใช่ไหม เรารวมสมการนี้ แล้วเราก็จะได้ เท่ากับอันนี้ถูกปะ รวมอันนี้เพื่อเท่ากับอันนี้ใช่ปะฉะนั้นพลังงานตรงนี้ก็คือเราเอามารวมกันเพื่อเท่ากับอันนี้โอเคไหมเราเขียนสมการนะ เราคูณเลยได้ปะ อันนี้เท่ากับ200ใช่ปะก็ได้เป็น200บวกกับอันนี้คูณเป็น100ถูกปะ เท่ากับ100บวกไปเลย100อันนี้ เท่ากับ150โอ้โหเขียนแคบเลย เท่ากับ150โอเคไหมอ่ะ เว้ยไม่เอาหาอยู่150บวกไป อันนี้ไม่รู้บวก x ไปแล้วก็บวกเอาลบ เขียนลบเลยได้ไหมเข้าใจเนาะ แล้วก็เท่ากับลบ800อ่ะทีนี้แก้สมการอันนี้บวกกันได้300 400 450ใช่ปะ200 300 450เอาลบกันเหลือ0 5อันนี้เหลือ1ใช่ปะ4 5 6 7 8 9 10 11ก็7ลบถูกไหม <laughs> ติดลบนะ บวก x ลบ800เราคิดเลขไม่ค่อยเก่งอ่ะให้อภัยเรานะ <laughs> x เท่ากับลบ800อันนี้ย้ายมาเป็นบวก750ถูกป่ะก็จะเท่ากับ ลบ50ตอบจ้า ตอบจ้าคำตอบ EA ใช่ไหมลบ50น้อยไปหน่อยเนาะ ก็แต่คือตั้งโจทย์มั่วให้อภัยเนาะ <laughs> ลบ50นะ ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรเลยค่ะลองไปหัดทำเอานะ สงสัยตรงไหนก็ทำมาใหม่โอเค